คือเราต้องมีความฝัน ชีวิตมีไว้เดินทาง
ตอนนี้เรานั่ง กินกาแฟอยู่ริมอ่างเก็บน้ำท้ายเขื่อนป่าสัก
รถบ้านมิตรไทยคือความสุข แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนกับความฝัน
ฝูงแพะน่ารักมากเลยอะแพะทุกตัวน่ารักหมดเลยเหมือนมี story
ชื่อแดง
แดง
บูดี้ยังกินไม่เก่ง
กินนมอยู่ใช่ปะ
ลูกชุบ
ลูกชุบ ลูกชุบตัวนุ่มอ่ะ
อันนี้เขาชื่อบัง
บางตัวไหนเป็นแพะตัวไหนเป็นคนเนี่ย นี่คนเลี้ยงแพะ พี่รู้จักคนเลี้ยงแกะไหมคะ ทำอะไรครับ
พายเรืออยู่ครับอันนี้อะไร
ทางน้ำ
อันนี้อะไร
เรือ
อันนี้อะไร
พาย
โอเค พายเรืออยู่ครับ ว่าจะอธิบายว่าถังน้ำแล้ว
ชีวิตมีอะไรต้องเยอะแยะต้องกล้าไปลุยไปให้สุด
ตอนนี้เราอยู่ที่ จังหวัดอุทัย
ขับรถบ้านมิตรไทยสู่หุบป่าตาตำธรรมชาติรอบตัวทำให้ใจเราสดชื่น ไม่ต้องรีบร้อนขับไปตามเส้นทางปลายทางไม่สำคัญ
มันเป็นความสุขอะอ๋อ อันนี้ออกแบบเองเลยป่ะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เขาทำเอง
Did you made it?
Mein Name Arno, A-R-N-O, Arno.
นี่ 86
แล้วใครขับคะ
เขาขับ
ขับรถบ้านที่สร้างเองไปได้ทุกที่ ไม่มีอะไรหยุดเราได้ ไม่ว่าอายุเท่าไหร ถนนนี้ยาวไกลแต่ใจยังแกร่ง ไปทุกทางที่อยากไป เพราะอายุแค่ตัวเลข